สวัสดีค่ะ พบกับ SeaSun Cooking Channel นะคะ วันนี้จะมาชวนทุกคนทำขนมกวนขาวค่ะ เป็นขนมพื้นบ้านโบราณของจังหวัดนครทางปักษ์ใต้นะคะ เดี๋ยวทุกคนตามไปรับชมวิธีทำกันได้เลยค่ะ สำหรับอัตราส่วนผสมในการทำตัวขนมก็จะมีแป้งข้าวเจ้าค่ะ น้ำปูนใสค่ะ หางกะทิค่ะ แล้วก็เกลือป่นนะคะ สำหรับอัตราส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวจะลงไว้ให้อีกครั้งในช่องคำอธิบายใต้คลิปค่ะ เรามาเริ่มกันที่เทส่วนผสมทั้งหมดลงในภาชนะที่ใช้สำหรับกวนโดยยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ ก็จะมีหางกะทิค่ะ น้ำปูนใสค่ะ เกลือป่นค่ะ สำหรับแป้งข้าวเจ้าก่อนที่จะใส่ลงไปให้ร่อนก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะได้แป้งที่มีความเนียนละเอียดไม่เป็นเม็ด แล้วก็ช่วยกรองสิ่งสกปรกที่อยู่ในแป้งออกไปด้วยค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ พอส่วนผสมละลายเข้ากันดีให้เปิดแก๊สได้เลยค่ะ เราจะใช้ไฟอ่อนในการกวนขนมนะคะ เราจะกวนไปเรื่อยๆในทิศทางเดียวกันห้ามหยุดมือ แล้วก็พยายามกวนให้ถึงก้นหม้อนะคะ ไม่เช่นนั้นแป้งตรงก้นหม้อจะไหม้ซะก่อนค่ะ กวนมาจนกระทั่งแป้งสุกใสขึ้นแล้วก็มีความหนืดเริ่มหนักมือเวลากวนนะคะ ก็ให้ปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมนำไปเทใส่พิมพ์กันนะคะ สำหรับพิมพ์ถาดให้ทาด้วยน้ำมันบางๆก่อนนะคะ เวลาตักขนมขึ้นจะได้ตักได้ง่ายไม่ติดพิมพ์ค่ะ เกลี่ยเสร็จเรียบร้อยให้พักทิ้งไว้ให้ขนมเซ็ตตัวค่ะ ในระหว่างที่รอเรามาทำตัวน้ำกะทิราดกันนะคะ ส่วนผสมก็จะมีกะทิค่ะ เกลือป่นค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำกะทิและเกลือป่นลงไปนะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงไม่เช่นนั้นกะทิเขาจะแตกมันไม่อร่อยค่ะ พอน้ำกะทิเริ่มเดือดตรงขอบหม้อแล้วก็เริ่มมีควันขึ้นให้เราปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นให้ยกลงไปคนต่อด้านล่างจนกว่าน้ำกะทิจะเย็นค่ะ ตัวแป้งขนมที่เราพักทิ้งไว้ก็เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองมาตัดชิมกันค่ะ กะขนาดตามชอบได้เลยนะคะ หน้าขนมอาจจะเกลี่ยไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ ซันต้องขออภัยด้วยค่ะ ต่อไปราดด้วยน้ำกะทิค่ะ โรยด้วยน้ำตาลทรายกะขนาดความหวานตามชอบได้เลยค่ะ สุดท้ายโรยหน้าด้วยถั่วทองหรือถั่วเขียวคั่วสุกค่ะ ขนมกวนขาวของเราก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมจัดเสิร์ฟนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ ขนมมีความหวานมันหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ อัตราส่วนผสมทั้งหมดเดี๋ยวจะลงไว้ให้ในช่องคำอธิบายใต้คลิปอีกครั้งหนึ่งค่ะ สำหรับวันนี้ซันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ